วันนี้ค่ะโรงเรียนที่จะเข้าแข่งขันก่อนนะคะนั่นคือโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมค่ะจากจังหวัดอ่างทอง
ย้อนรอยเรื่องราวในอดีตตำนานแห่งความรักของสาวเมืองอ่างทองผู้งดงามและซื่อสัตย์แต่กลับถูกสลัดรักจากทหารหนุ่มเมืองกรุงและเรื่องราวทั้งหมดก็มีอยู่ว่า
ประกาศสงครามโลกครั้งที่สองมีหมายเรียกร้อยตรีกิตติเพื่อเข้าร่วมรบในครั้งนี้
รอพี่นะมณี พี่สัญญาแล้วพี่จะรีบกลับมา
ฉันจะรอพี่อยู่ที่นี่นะพี่ พี่จะต้องปลอดภัยและกลับมาหาฉันนะพี่ แสงสุริยาจวนลาเหลี่ยมโลกลมเย็นไพเอ็นไวโย ลมโชยโบกพัดพลิ้วเลี้ยวมา จักจันเรไร ริงร้องก้องพนา จวนสิ้นแสงสุริยาประหนึ่งว่าดนตรีสวรรค์ แสนสุดเสียดายมองไป ใจเต้น ยามเมื่อตะวันเย็นเย็นเคยว่ายน้ำเล่นเคียงคู่ร่วมกัน ตะวันลับตาเสียงน้ำสะสาไหล โซลำธารเคยเด็ดดอกบัวสาบานเห็นทุกวันแล้วเศร้าใจ โอ้พี่เจอพี่ เอ๋ยลืมง่ายจังเลยเปลี่ยนคู่เชยโอ้ใจน้อ ใจ ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ กอดหมอนนอนเดียวได้คิดถึงแทบตายน้ำตา ไหลริน เห็น หมู่นกกาทลาลมลอง จับคู่จูจีประคองเหมือนพี่กับน้องเคยร่วมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่เจอ น้องเฝ้าทวินจะคอยจนชั่วชีวินตราบชั่วฟ้า ดิน น้องลืมไม่ ลง
นี่ใช่แม่มณีใช่ไหม ณรงค์เล่าให้ฉันฟังว่าเธอคือเมียแรกของคุณกิตติ ตอนนี้เขาสูญเสียความจำจนกลายเป็นคนพิการ
จริงเหรอจ๊ะคุณแล้วตอนนี้คุณกิติเป็นอย่างไรบ้าง
เวลานี้ฉันจำปาคอยดูแลคุณกิติในฐานะภรรยาตอนนี้เขาอาจจะจำเรื่องราวที่ผ่านมาไม่ได้อีกเลยฉันอยากให้เธอตัดใจแล้วก็สร้างอนาคตสมัยฉันไปละ
ข้าจำแม่มณีได้แล้วณรงค์พาข้าไปหาแม่มณีที
เห็น หมู่นกกาทลาลุ่มลองจับคู่จูจีประคองเหมือนพี่กับน้องเคยร่วมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่จ้าน้องเฝ้าทวินจะคอยจนชั่วชีวิน ตราบชั่วฟ้า ดิน น้องลืมไม่ ลง ชาตินี้สิ้นวาสนา
แม่มณี แม่มณี
เคยเกิดชาติหน้าได้คู่กัน
แม่มณีพี่กลับมาแล้วเปิดตู้ให้พี่หน่อย แม่มณี โธ่มณีพี่เพิ่งจำความได้
พี่ยังไม่ลืมฉันใช่ไหม
พี่ไม่มีวันลืมเจ้าก็ต้องคอยพี่สิมณี
มณีคอยพี่ทุกวัน จนมณีคิดว่าพี่จะไม่กลับมาหามณีอีกแล้ว
โธ่มณีของพี่
ชื่นใจเพราะว่าจากรอบแรกครูจำได้ เรานี่พัฒนาขึ้นผิดหูผิดตาเลยแทบจำไม่ได้เลยแสดงว่าเอาคำที่ครูสามท่านเนี่ยไปปรับปรุงมาฟังข้อด้อยก่อน ใครคนที่เล่นระนาดทุ้ม เครื่องดนตรีไทยที่จะมาเล่นดนตรีสากลต้องจูนให้มากกว่านี้ แล้วท่อนจบ กำลังจะผูกคอตายเนี่ย ขอเสียงขลุ่ยมาได้ไหมให้มันเศร้าโอ้โหมาทันเนี่ย มันจะเข้ามันจะส่งเพลง มากๆเลยตรงนี้นะครับเสียดายที่ขาดหายไป
แต่เขาก็เอาเปิงมังมาเสริมให้เศร้าแล้วนะ
โอ้ดีมากดี
แป๊บนะคะแป๊บนึงถ้าสันกำแพงนะพี่ไม่ยืนแบบนี้นะเป็นเรื่อง
แต่ข้อดีของอ่างทองคือพัฒนาการเล่นขึ้นมาได้ชัดเจนมากเลยความพร้อมเพรียง แล้วก็ dynamic ทำได้ดีมากๆเลยนะครับนี่คือข้อดีควรจะรักษาไว้
เอ้นี่อ่างทองวงเดิมหรือเปล่าเนี่ยนะครับเพราะว่าผิดหูจริงๆครับวันนี้ dynamic อย่างที่ให้การบ้านไปเนี่ยทุกอย่างทำมาเลยเอาสิ่งดีก่อนนะเดี๋ยวผิดเดี๋ยวจะเติมให้นิดหนึ่งนะครับสิ่งที่ดีก็คือวันนี้น้องบีมหนูเปิดร่องเสียงที่ร้องเพลงได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับจากเดิมที่โดยปกติเนี่ยก็จะเป็นคนที่พูดกับร้องเนี่ยคนละร่องเสียง
ใช่
เขาวันนี้เขาเปิดคอมันก็มีพลังไงพอมีพลังปุ๊บ feeling หรือว่า dynamic ของเพลงก็จะตามมา วันนี้น้องบีมทำตรงนั้นได้นะครับการบ้านที่ให้ไปกลับมาทำแล้วเหมือนตีโจทย์แตก power เต็มมาเต็ม pitch ก็ดีขึ้นจะมีบางคำเล็กๆน้อยๆตรงคำว่าจักจันเรไรลองร้องสิลองร้องตรงนี้นะ
จักจันเรไร
มันขาดไปโน้ตหนึ่งตรงนี้ต้องเติม
คือก่อน
มันหายเหมือนกันใช่ไหม
ที่พี่หนูพูดเนี่ยส้มพูดกับพี่โน้ตบอกว่า
ถูกต้องจ้า
มันขาดลูกขยี้ไป
จ้าเดี๋ยวจะขยี้ให้เองแม่เอ้ย ลองได้ลองได้
ส้มได้
ส้มอ่ะ
จักจันเรไร ริงร้องพันหา
ตัวโน้ตที่สูง นี่ก็เป็นลิเกเก่าก็จะทำได้ง่าย สบายเลยตรงนี้ ลูกคนนี้ก็ได้เลย
หนูไปลำตัดด้วยนะ
เดี๋ยวสันกำแพงไม่ออกมามึงโดนนะเดี๋ยว ต้องออกมานะ
ทั้งหมดทั้งมวลน่ะนะครับวันนี้กลับมาทำการบ้านแล้วทำได้ดี
มาดูวิธีการคิดวันนี้ย้อนไปสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะเมื่อหนูตั้งโจทย์ครูก็อยากเห็นการตอบโจทย์ของเสื้อผ้าสงครามโลกครั้งที่สองว่าคืออะไร ถูกไหมฮะอ่ะตัว ฝั่งอนุโอเค ตัวผู้ชายโอเค ตัวผู้หญิงเนี่ยก็ยังอยู่ในจูงกระเบนนี่แหละสงครามโลกนะฮะพอมาดูนักร้องปั๊บ สงครามเอ๊ะมันยุคมันเปลี่ยนมันมาด้วยกันได้หรือไม่นักร้องกับตัวนักแสดง นะฮะอันนี้เป็นเรื่องของเสื้อผ้าต้องระวังให้ดีคิดให้หนักมาดูเรื่องราวของท่าเต้นวันนี้ครูชอบนะมันเกิดความมั่นใจอะฮะท่าเต้นไม่ต่างกันแล้วลูกมันอยู่ที่หัวใจมากกว่าแล้วก็ความพร้อม นะฮะวันนี้ความพร้อมได้เด็กๆอ่างทองครับวันนี้มาดีมากแพ้ชนะครูไม่รู้อยู่ที่คู่แข่งของหนูแต่หนูวันนี้สมบูรณ์แบบอ่างทองธรรมโรจน์กลับมาแล้วครับ
มันยังไงดูไม่สบายใจเป็นไงท้องอืดท้องเฟ้ออะไรบ้างฮะกรรมการ
ตบตีครับ
เหรอครับ
หนักใจมากๆเพราะว่ามันเฉียดฉิว เพราะว่าทำดีด้วยกันทั้งสองโรงเรียน
นี่ไงครับ
รักน้องเสียดายพี่
มันหนักอกหนักอกจริงๆ
แต่ยังไงก็ต้องตัดสินนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอผลการตัดสินครับ นี่คือผลการตัดสินนะครับ
ต้องค่ะ
ต้องบอกทั้งสองโรงเรียนอย่างนี้นะคะ คะแนนสูสีแค่ 0.5 เท่านั้นเองค่ะ นี่คือเราต้องดูคะแนนดิบกันเลยนะคะ เพราะว่าคะแนนมันสูสีกันมาก ดังนั้นวันนี้ใครที่ไม่ได้ ชัยชนะไป
ค่ะ
หรือได้ผ่านเข้ารอบไปจงภูมิใจในตัวเองค่ะว่าทำได้ดีมากๆ และโรงเรียนแรกนะคะที่ผ่านเข้ารอบ 4 ทีม ได้แก่ โรงเรียน อ่างทองปัทมา
โอเคครับปิดกล้อง ขอบคุณมากนะครับคุณพลอย ยังไงปีนี้ผมก็ขอลุ้นให้คุณพลอย ได้รับรางวัลดาวประดับฟ้านะครับคุณพลอย
ค่ะพี่โอ๊ตขอบคุณนะคะ ฮัลโหลว่าไงแม่
พลอยเหรอลูก แม่เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ แกไปคบกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วใช่ไหมพลอย แกก็รู้ว่ารักแบบนี้มันไม่ยั่งยืน แถมยังเป็นเวรกรรม คนดีๆก็ไม่ทำกันหรอกนะลูก
ฉันเคยเป็นคนดีแม่ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร แล้ววันนี้ฉันมีชื่อเสียง ฉันก็ต้องกอบโกยไว้ให้มากที่สุด เพื่อความสบายในวันข้างหน้าไงล่ะแม่ แค่นี้ก่อนนะแม่ ชีวิตคนนี้ไม่มีแน่นอน เกิดมาเป็นตัวละคร แสดงละครของโลก พระพรหมเท่านั้นขีดเขียนประพันธ์สรรสร้างเรื่องโศกกำหนดบทบาทให้ฉันวิโยค เกิดมาในโลกเป็นคนพิการ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน โลกเราคือโรงละคร มีไฟกองฟอนเหมือนบ้าน ร่างกายของเราตายแล้วก็เผาเป็นเถ้าเป็นถ่าน เมื่อจบบทบาททาสเวรสงสาร ปิดม่านแสดงละครนี้กรรม ละครชี วิต คิดคิดก็น่าอนา มีทั้งบทบาทหัวเราะร้องไห้ ประจำหันมองคนอื่นเห็นเขาชื่นฉันกลับต้องช้ำฉากชีวิตฉันมีสีดำโศกาน้ำตาเปียกหมอน
คุณพลอยครับ คุณพลอยครับ จริงไหมครับ ที่คุณพลอยแอบคบกับนักธุรกิจใหม่ที่มีลูกมีเมียแล้ว และส่งคนไปข่มขู่ว่าจะทำร้ายครอบครัวเขา
ก็เป็นแค่ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เขาอาจจะรู้สึกเอ็นดูพลอยมั้งคะส่วนเรื่องที่พลอยจะส่งคนไปทำร้ายไม่จริงค่ะงั้นพลอยต้องขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณพลอย
ใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันแสบฉันร้อนโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ๊ย โลกสรรสร้างฉันขึ้นนั้นเหตุใด สร้างเนื้อเลือดเจือลงไป จนเต็มดวงใจทั้ง ก้อนสรรสร้างความรักมาให้กัดกินใจฉันจนกร่อนต้องใส่หน้ากากออกฉากหลอกลอน เล่นเป็นละคร บท เจ้าน้ำตา ลูกแม่ แม่จ๋า พลอยไม่มีหน้าไปรับรางวัลแล้วแม่ มันเป็นรางวัลที่สูงสุดในชีวิตพลอยเลยนะแม่
และผู้ที่ได้รับรางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมดาวประดับฟ้า ได้แก่คุณพลอยจิรัชยารุ่งโรจน์จากละครเรื่องเจ้าน้ำตา
แม่จ๋า พลอยทำได้แล้วแม่ โอ้ลูกแม่
ไม่ธรรมดาเลยเหมือนดูละครเลยเนาะ แบบเรื่องหนึ่งจบภายในแบบ 5 นาทีอย่างเงี้ยจะเจอกับพนมทวนเป็นยังไงบ้าง พนมทวนเนี่ยเขากลัวเราเหมือนกันนะเขาบอกว่าเราฝีมือไม่ธรรมดา
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็หนูก็ไม่รู้นะคะ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้พวกเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมต่อไปด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็ยังมีวิชาความรู้จากครูบาอาจารย์ทั้ง 3 ท่านค่ะ เชิญเลยค่ะ
วันนี้ฉลาดมาก ไอ้หนูคนไหนที่เล่นเปียโน เราเข้าใจเล่น ในครูดนตรี ที่ครูฟังเพลินเพราะว่าเราฉลาดที่จะใช้ คนเล่นดนตรีให้เหมาะสม โดยเฉพาะเปียโนเนี่ย กำลังเขาเล่นได้แค่นี้เราให้เขาเล่นแค่นี้ ไม่ต้องสโลว์อะไรต่ออะไรให้เขาร้องให้เล่น มันทำให้เสียงร้องเสียงดนตรีนั้นเด่นขึ้น อ้าวจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวจะพูดกับเด็ก อารมณ์ของเพลงผู้เรียบเรียงมาเนี่ย ทำให้เพลงนี้เด่นขึ้นอีกคือไม่ได้เล่นเท่ากันหมดมันมีหนักมีเบา มีหยุดเพื่อจะให้ ผู้นำของวงคือ นักร้องนั้นได้เด่นขึ้น โดยเฉพาะท่อนแยกเนี่ย เราเบรกเครื่องดนตรีอื่นมาทำให้เสียงร้องเขาเด่น อารมณ์ของเพลงอารมณ์คนร้องนั้นโชว์ได้สุดอันนี้ครูชอบมาก แล้วที่ชอบอีกคือโซโปโนเวลาเป่าเนี่ยโอ้โหตาจ้องครูหน้าดูแบบเหมือนจะบอกว่า กูไม่กลัวมึงแล้วกูจ้องเนี่ย
ไม่เขาบอกว่าผมทำได้แล้ว
นะ
ฮะไม่ใช่อย่างนั้น
ไอ้มันตามันมองครูเฮ้ย
ทำได้แล้วครับ
มีอะไรหรือเปล่าทำได้แล้ว ไอ้หนูดีแล้วมันทำแล้วไปฝึกมาแล้วมีความมั่นใจทำออกไปดีมากเลยเสียงโซโปโนวันนี้เราไม่เหมือนวันเก่าแล้วตอนจบนั้น เอาดนตรีมาสอดแทรกกับอารมณ์ส่งอารมณ์ของเพลง ให้ขึ้นมาชัดเจน มันหนักแน่น ครูประทับใจอ่างทองปัทมโรจน์ครับ
ของบีมนะครับครั้งแรกเลยก็มาเรื่อง power ใช่ไหมเขาเรียกว่ามีพัฒนาการในการร้องมากขึ้นนะครับ pitch ก็มีนิดนึงนะเฉพาะตอนท่อนที่เป็นโซโลนะท่อนแรกที่เป็นโซโลมันจะมี pitch อยู่นิดนึงด้วยเหตุที่ว่าดนตรีมันยังไม่ครบวงแต่นี้ harmony หรือว่าคอร์ดที่เราจะจับแล้วฟังเสียงเนี่ยมันจะไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่มันก็จะมีนิดๆไม่เยอะสักเท่าไหร่แต่พอดนตรีเข้าเต็มแล้วเนี่ย ear training เราจะมาหูที่ฟังปากที่ร้องและการเปล่งเสียงเนี่ยเราเริ่ม control ได้ดีขึ้นที่สบายที่สุดน่าจะต้องเป็นตอนที่ เขามีน้องคนนั้นมาแสดงแทนเราเนี่ยเราก็ไปรู้ไปร้องตรงไหน อันนี้สบายเลยครูเทียมครับ
อะไรนะฮะ
ตอนนี้คือนักร้องสบายที่สุด
เหรอ
คือไม่มีใครเห็นไง
เหรอ
แล้วเขาก็ไม่ต้องเคลื่อนไหวไม่ต้อง move ไง
อ่าฮะ
เขาสามารถ control ได้เต็มที่ตรงนี้เขาร้องดีกว่าท่อนอื่นเลย
ถูกต้อง